ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้พ่อกับพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่อีกแล้วครับ ก็คือเก่าแหละครับก็มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่านะครับมื้อนี้ก็ สิเฮ็ดหยังแต่ว่านี่มีคนขอมานะครับ แต่ว่าผมก็หาปลาซิวบ่ได้นะครับเพิ่นว่าเฮ็ดปลาจ่อมให้เบิ่งแหน่ส้มปลาน้อยให้เบิ่งแหน่ แต่ว่าผมปัญหาปลาซิวบ่ได้ปลาซิวมันบ่มีอะครับ แต่ว่าผมก็เลยเอาปลานี่แหละครับมาแทนปลาซิวก็ได้คือกันครับเนี่ยเนี่ยคือปลาซิวแหละแต่ว่ามันเป็นปลาทะเล เนี่ยครับเป็นปลาทะเล บ่เป็นหยัง เนี่ยครับปลาหยังก็ได้คือเก่านะครับอยู่กับว่าเฮ็ดจังไดนะครับ พ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่สิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าเฮ็ดจังไดปลาทะเลนี่แหละ เนี่ยครับปลาแบบคือคล้ายๆปลาซิวนี่แหละครับเนี่ยเห็นบ่แต่ว่ามันเป็นปลาทะเลสิเฮ็ดจังได เบิ่งนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องพ่อใหญ่อ้วนสิเฮ็ดส้มปลาน้อย เนี่ยครับจากปลาทะเลให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ที่นี่ว่าการเฮ็ดปลาซิวกับเฮ็ดปลาเนี่ยสิเฮ็ดบ่คือกัน สิบ่คือหม่องใดติ คันปลาซิวนี่เฮาบ่ต้องตัดหัวครับ นี่ครับ เนี่ยครับผมตัดหัวนี่ครับผมตัดหัวออกแล้วแต่ว่านี่ผมล้างแล้วน้ำหนึ่ง บัดที่นี่ผมสิเฮ็ดตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าเนี่ยตัดหัวจังซี่ครับเนี่ยเอาขี้ออกเนี่ยครับเนี่ยครับแค่นี้แหละครับ เนี่ยตัดหัวออก เอาขี้ออกครับเนี่ย นี่แหละครับคือเฮ็ดจังซี่แหละครับเนี่ยผมเอาตัดออกแล้วผมก็เอาขี้ออกแบบนี้ล่ะ ที่นี่ว่ามันสิได้จังซี่ นะครับมันสิได้แบบนี้พอได้แบบนี้เราเฮ็ดจังไดนะครับหลักสำคัญของการเฮ็ดส้มปลาน้อยนะครับฟังเด้อครับเด้อ การเฮ็ดส้มปลาน้อยบ่ว่าสิเฮ็ดส้มปลาซิวปลามัดปลาอีปลาหยังก็แล้วแต่ล่ะครับ ปลามัดปลากัดปลาซิวปลาหยังก็สร้างการเฮ็ดส้มปลาน้อยเนี่ย ต้องเอาขี้มันออกหนึ่งสองต้องคั่นดีๆคั่นให้สะอาดครับคั่นให้ขาวๆคั่นให้สะอาดล้างออกดีๆล้างขี้มันเนี่ยครับล้างขี้ในนี่ละออกดีๆให้ขาวๆครับ ให้สะอาดสะอาดนะครับประการที่สอง ประการที่สามในการเฮ็ดนะครับในการเฮ็ดก็คือ ต้องคั่นให้มันสีเละๆจักหน่อยนะครับบ่แม่นให้ยังให้เป็นโตเป็นโตอยู่คือว่าให้เนื้อเนื้อมันแตกจักหน่อยนะครับ ที่นี่ต่อไปหลังจากที่เฮาเฮ็ดแล้วนะครับคั่นนี่คำว่าคั่นนี่คือคั่นน้ำเกลือนี่ครับเนี่ย ผมก็บ่ทันได้บอกท่านผู้ชมเลยว่ามีหยังแน่ <laughs> เอ้าบอกซะก่อนมีเกลือครับนี่ครับเกลือ ข้าวเหนียวนะครับแล้วก็ ไอ้กระเทียมที่นี่ว่าขั้นตอนแรกนะครับคือคั่นซะก่อนคั่นใส่เกลือนี่ครับใส่เกลือหลายๆเลยครับนี่ เนี่ย คั่นเลยครับคั่นให้มันเละๆนะครับเด้อ เนี่ยคั่นทั้งสี่ละเนี่ยคั่นดีๆ อันนี้ผมคั่นไปน้ำหนึ่งแล้วมันก็เลยเบิ่งสะอาดสะอาดจักหน่อยเนี่ยครับ คั่นให้เนื้อมันแตกๆครับ ใจเย็นๆครับคั่นแตกๆเขาจะไปล้างเอา เนี่ยครับ ที่นี่เขาคั่นได้แล้วคั่นสะอาดแล้วล้างสะอาดแล้วคั่นดีแล้วได้ทีได้ทางแล้วเฮ็ดจังใดต่อ อันนี้คือสำคัญคือกันเด้ครับ ส้มปลาน้อยเนี่ยครับสำคัญคือกัน คันเฮาบ่เฮ็ดจังซี่แล้วมันสิคาว หมายความว่าจังได เฮาคั่นได้แล้วเฮาล้างทำความสะอาดดีแล้วนะครับ เฮาก็ต้องมาแช่น้ำเข้ามานะครับ เออสำคัญเด้ครับอันเนี้ยน้ำเข้ามาเนี่ย แต่ว่าคันเป็นส้มผักบ่จำเป็นต้องแช่บาดนี้ <laughs> แต่ว่าคันเป็นส้มปลานะครับส้มปลาน้อย ต้องแช่ครับ ต้องแช่ ที่นี่หลังจากเฮาแช่แล้ว เฮาแช่น้ำเข้ามาแล้วนะครับเฮาก็เอามา สะเด็ดน้ำพอสะเด็ดน้ำเราเฮ็ดจังได ก็ตำกระเทียมครับตำกระเทียมแหลกๆจักหน่อยแล้วก็มาคลุกใส่กระเทียมแล้วก็ใส่ใส่เกลือนะครับใส่เกลืออีกรอบหนึ่งเพราะว่ารอบนี้ไปนี่เฮาสิไปล้างออกหมดล่ะมันก็สิบ่มีความเข้มแล้ว นะครับที่นี่ หลังจากใส่เกลือนะครับการใส่เกลือเนี่ย ส้มปลาน้อยเนี่ย ระวังนิดนึง ก็คืออย่าใส่ให้มันจาง นะครับให้มันออกเข้มๆจักหน่อยนะครับ คันมันจางนี่ มันสิเสียรส แปลกอยู่เด้ส้มปลาน้อยที่บ่คือแนวอื่นนะครับอย่าใส่ให้มันจางเด็ดขาดต้องให้มันออกเข้มๆจักหน่อย <coughs> ที่นี่หลังจากที่เฮาให้เข้มๆแล้วใส่เกลือแล้วนะครับเอาข้าวเหนียวใส่นะครับ สิใส่หลายปานใดก็จังจะเบิ่งนะครับเอาข้าวเหนียวใส่เอากระเทียมใส่แล้วแล้ว เฮาก็สิเอาไว้สามมื้อนะครับใส่กระปุกนะครับเนี่ยใส่กระปุกจังซี่เนี่ย นะครับแล้วก็เอาไว้สามมื้อ พอครบสามมื้อแล้วเนี่ย แล้วก็จังมาแปลงกัน แปลงโดยการใส่หยังนะครับคำว่าแปลงเนี่ยแปลงส้มปลาน้อยเนี่ย ก็คือเฮาต้องใส่ข้าวคั่ว นะครับ ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ แล้วก็ใส่มะเขือขื่น แล้วก็ใส่ตะไคร่นะครับสามอย่างนะครับเด้อข้าวคั่ว มะเขือขื่น ตะไคร่นะครับมะเขือขื่นเหลืองนะครับเด้อบ่แม่นมะเขือขื่นบ่เหลืองเด้ ใส่มะเขือขื่นเหลืองแล้วก็ใส่ตะไคร่ นะครับใส่ลงไปนี่ครับคั่นจังซี่แหละครับเนี่ยคั่นให้มันออกเละๆจังซี่จักหน่อยเด้อครับเด้อเพราะว่าปลามันตัวใหญ่ ที่นี่ว่าเฮาสิเฮ็ดจังไดเฮาก็ต้องเอาไปล้างครับล้างทำความสะอาดให้ดีๆ ที่นี่ก็ถ่าเบิ่งเลยกันครับถ่าเบิ่งตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่พ่อใหญ่อ้วนสิไปล้างก็บ่ต้องนำไปเบิ่งดอกเนาะครับเนาะผมสิไปล้างให้เบิ่งซะก่อน เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ผมไปล้างมาแล้วเห็นบ่ครับเป็นไดขาวจั๊วะเลยพี่น้องเห็นบ่นี่แหละครับทำความสะอาดให้ดีๆแบบนี้ล่ะเนี่ยแบบนี้ ที่นี่หลังจากที่เฮาทำความสะอาดดีแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้แช่น้ำเข้ามาครับเนี่ย เอาแช่ลงในน้ำเข้ามาเลยครับ นี่แหละครับ บัดนี้เพิ่นสิดับกลิ่นคาวเด้น้ำเข้ามาบัดนี้ เนี่ยครับแช่ไว้นี่ล่ะ เนี่ย บ่ได้แล้วง่ายเด้ครับ อันนี้ผมสิ เฮ็ดแล้วๆก็อีกสามมื้อพุ่นจังมาพ้อกันบัดนี้เฮา สามมื้อจังมาพ้อกันนะครับเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนแรกนี่ซะก่อน เบิ่งขั้นตอนก่อนสามมื้อนี่ซะก่อนนะครับ อ้าวกระเทียมครับบัดนี้กระเทียมก็ตำ ตำกระเทียมให้แหลกครับตำกระเทียมให้แหลกๆ อืม บัดนี้ก็ เอาปลาอยู่น้ำเข้ามาน่ะไปล้างครับไปล้างไปล้างออกดีๆนะครับเนี่ย ปลาอยู่น้ำเข้ามานี่ไปล้างอันนี้แล้วแล้วล่ะครับ ผมล้างนี่น้ำอืมนี่เห็นบ่ เฮาเอาปลานี่ไปล้างครับเนี่ย หลังจากที่เฮาแช่น้ำเข้ามาไปพักหนึ่งเฮาก็เอาไปล้างนะครับหอมเด้ครับบัดนี้มันสิบ่คาวเนี่ย เนี่ยครับมันสิหอม นี่ครับ เอาไปล้างแล้วก็ปั้นออกดีๆเด้อพี่น้องเด้อเอาไป ไปล้าง แล้วก็ปั้นออกดีๆเดี๋ยวครับผมสิไปล้างกันสักก่อนเด้อ เนี่ยครับพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เขาล้างมาแล้วนะครับล้างทำความสะอาดแช่น้ำเข้ามาล้างน้ำเข้ามาเรียบๆที่นี่คั่นครับบัดนี้ จังหวะที่เขาคั่นเนี่ยใจเย็นๆเด้อครับเด้อใจเย็นๆนิดนึง การใส่เกลือนี่ นี่ครับใส่ ใส่กระเทียมเข้าไปก่อนนี่ครับคั่นใส่กระเทียมซะก่อน นี่แหละครับ คั่นให้เข้ากัน หลังจากเข้าคั่นแล้วเขาก็ค่อยๆใส่เกลือได้ครับบัดนี้ค่อยๆใส่เกลือ อืมค่อยๆใส่เกลือ ใส่เกลือแล้วก็คั่นไปแตะเบิ้งคั่นไปแตะเบิ้งได้ครับเด้อแตะเบิ้ง อย่าให้จางเด็ดขาดนะครับอย่าให้จางเด็ดขาด ถ้าจางมาเสียโลดเพิ่นผู้นี้บ่คือแนวอื่น นะครับ สาวที่ขอมาเด้อครับเด้อขอตัวอย่างมาแต่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อสำคัญที่สุดหนึ่งทำความสะอาดล้างให้ดี สอง อย่าให้จางเด็ดขาดนะครับให้ออกเข้มๆจักหน่อย คั่นไปน้ำแตะไปพร้อมครับ อืมคั่นไปน้ำแตะไปพร้อมใส่เกลือไปพร้อม อย่าสะให้จางเออผมน้ำย่ำย่ำเด้ครับเพราะว่าขันจางแล้วมันเสียเวลา เสียแน่นอนครับ ที่นี่ว่าเฮาสิสังเกตจังไดว่าเสียบ่เสียนะครับก็คือ ถ้าส้มปลาน้อยเฮาเสียเนี่ยธรรมดาเฮาแตะแตะแตะใส่ขวดแล้วเนี่ย ถ้าส้มปลาน้อยมันเสียนี่น้ำสิอยู่ข้างบนครับน้ำสิเป็นฟอง ถ้าส้มปลาน้อยบ่เสีย น้ำสิอยู่ข้างล่างครับน้ำบ่เป็นฟองครับ นั่นแหละครับคือง่ายๆสามมือกับแปรงกินได้เลยเด้ครับแปรงปุ๊บกินได้เลย เนี่ยต้องออกให้มันออกเข้ม เข้มเข้มแบบนี้แหละครับจักน้อยหนึ่ง ที่นี่เข่าได้ครับนี่นี่เข่าครับเข่าก็บ่ต้องหลายดอกครับซ้ำโปดโปมือนี่แหละครับเพราะว่า เนี่ยครับ ใส่ซ้ำโปมือเท่านี่แหละ ขั้นครับขั้น ขั้นกระแตะไปเรื่อยได้ครับได้ขั้นแล้วกระแตะไปเรื่อยขั้นแล้วกระแตะไปเรื่อยนะครับอันนี้มันอาจสิโดนจักน้อยหนึ่งเพราะว่า ช่วงแรกก็โดนช่วงหลังบ่โดนหรอกครับช่วงหลังแต่ว่ามันต้องรออีกสามมือแค่นั้นเอง ช่วงหลังมีพิเศษจังไดก็พ่อใหญ่อ้วนก็สิบอกให้ฟังนะครับเนาะ นี่ครับแตะไปน้ำครับ ต้องต้องให้ออกเข้มๆจังหน่อยครับอย่าให้จางแท้ๆ กันจางเสียของครับ กันจางนี่บ่ได้กินดีพอเน่าเด้ครับ บอกไว้ก่อนมันเน่าแน่นอน ส้มปลาน้อยบ่คือแนวอื่น แตะเบิ่งครับขั้นไปน้ำแตะไปพร้อม นี่ละพ่อละละบัดนี้ บัดที่นี่เฮาก็ใส่ไปเลยครับใส่บรรจุภัณฑ์คือกล่องนี่แหละครับเนี่ยใส่กล่องเข้าไปบ่ต้องใส่น้ำเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งครับบ่ต้องใส่ชูรสเด็ดขาดเลยครับห้ามใส่ชูรสครับ ถ้าเฮ็ดคือพ่อใหญ่อ้วนห้ามใส่ชูรสเด็ดขาด นี่ครับ หลังจากที่เฮาใส่แล้วจังซี่ครับแตะลงครับแตะลง แตะลงแน่นๆนะครับแตะลงแน่นๆนี่แหละครับบ่ต้องเฮ็ดหลายครับเดี๋ยวมันสิกินบ่ทัน เนี่ยซ้ำนี่ก็พอแล้ว บ่ต้องเฮ็ดหลายเด้อครับเด้อเดี๋ยวมันสิกินบ่ทัน เฮ็ดกินทีละซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่าสิเป็นกุ้งก็ตามปลาซิวก็สร้าง ให้กินประมาณสามมื้อสี่มื้อนี่หมดครับเดี๋ยวจะให้กินหลายก็นั่น มันสิกินบ่ทันนี่คือแตะอย่างดีล่ะครับนี่เห็นบ่ แล้วล่ะครับพี่น้องแล้วแล้ว บัดนี้ก็ สามมื้อจังสิพ้อกันเด้ครับบัดนี้สามมื้อจังสิพ้อกันนะครับ เดี๋ยวจังมาเจอกันนะครับเนาะอีกสามมื้อนะครับเนาะเดี๋ยว สิเฮ็ดจังไดตอนภายในอีกสามมื้อก็เฮ็ดจังไดก็จังเบิ่งนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ ช่วงนี้ช่วงแรกแล้วกันสำหรับช่วงแรกนี่ก็สิลาไปซ้ำนี้ซะก่อน อีกสามมื้อจังพ้อกันครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ่อกลับมาพ้อกันแล้วเนาะครับเนาะหลังจากที่ทิ้งไปไว้สามมื้อนะครับ นี่แหละครับจากที่ผมเฮ็ดสามมื้อที่แล้วที่ผมว่า สามมื้ออีกสามมื้อจังพ้อกันนะครับมื้อนี้ก็ครบสามมื้อพอดี สิเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ เฮาสิแปลงจังไดครับเนี่ย เนี่ยต้องเป็นจังซี่ครับเห็นน้ำบ่ครับ อันเนี้ยคือบ่เสียแน่นอนครับอันเนี้ยคือแซ่บแน่นอนถ้าสมมติว่า มันเป็นฟองอะครับมันเป็นฟอง อันนั้นน่ะคือเสียแต่ว่าอันนี้บ่เสียครับ ดมเบิ่งก็หอมครับเนี่ยหอมหอมครับ หอมคักอีหลี อันนี้แหละครับคือส้มปลาน้อย ที่มันบ่เสียมันสิเป็นจังซี่นะครับเนี่ย มันสิบ่มีฟองเลยมันก็สิซำนี้ล่ะที่นี่เฮาฮอดสามมื้อแล้วเฮ็ดจังไดก็แปลงแหละครับแปลงโดยการใส่หยังแน่ เนี่ยครับ ข้าวคั่วครับข้าวคั่วเด้อ แล้วก็ ตะไคร่ซอยแล้วก็บักเขือขื่นซอย แล้วก็อันนี้แถมเข้าไปใส่บักพริกเข้าไปเลยครับยามกินมันจะบ่ได้ไปหาบักพริกยาก ที่นี่ก็สิให้แปลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ เนี่ยครับแข็งงามขนาดเห็นบ่พี่น้อง ครับ ซะๆออกจักหน่อย เนาะเวลาเฮา เนี่ยล่ะพี่น้อง คันได้ครบสามมื้อแล้วก็ อันนี้คือขั้นตอนในการแปลงเอาใส่ครับ เห็นบ่พี่น้อง ใส่บักเขือขื่นลงไปเนี่ยครับแซ่บแซ่บก็อยู่บักเขือขื่นแน่ ตะไคร่แน่นะครับ ข้าวข้าวคั่วครับ บ่ต้องใส่หยังเด้อครับใส่จังซี่ล่ะ คนกันให้เข้าให้เข้ากันดีๆ เนี่ยครับหอมแล้ว พอใส่ข้าวคั่วใส่ตะไคร้เข้าไปมันก็หอมชุยเป็นตากินครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ถามนะครับถามว่าเฮ็ดจังได ส้มปลาน้อยส้มปลาจ่อมนี่เฮ็ดยามใดคือเสียยามนั้นนะครับให้เบิ่งจังซี่ล่ะครับเฮ็ดตามพ่อใหญ่อ้วนผู้พ่ายขี่โผใหญ่ บ่ว่าสิเป็นส้มปลาน้อยปลาปลาซิว หรือว่ากุ้งหรือว่าหยังก็ตามครับให้เฮ็ดจังซี่นะครับ ให้ออกเข้มจักหน่อย เนี่ยครับเฮาแปลงแล้วแล้วมีแรงก็ จักหน่อยก็กินได้เลยเด้ครับนี่ นะครับคลุกให้มันเข้ากันดีๆ ไว้ในอ้วนก็สิใส่บักพริกไปพร้อมรสนะมันสิได้ บ่ต้องไปหาบักพริกยากยามกิน นะครับ พอแล้วแล้ว เฮาก็ใส่กระปุกไว้คือเก่านะครับใส่กระปุกไว้ ที่นี่เฮ็ดจังไดย่านมันกินบ่ทัน เฮาก็ตักเอาพอกินนี่แหละครับ ตักเอาพอกิน แล้วก็เอาใส่ตู้เย็นไว้คือเก่านะครับ เอาไปพักไว้ในตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อ มันต้องได้กินโดน เนี่ยครับ เนี่ยแปลงแล้วก็ซิมรสครับเนี่ย อืมเนาะ ก็แซ่บเลย เออเริ่มบอกนิดนึงข้าวคั่วนี่ให้เป็นข้าวคั่วใหม่ๆเด้อครับเด้อ เนี่ยข้าวคั่วใหม่ๆ เนี่ยครับ ข้าวคั่วใหม่มันสิหอม จะเสือไปเอาข้าวคั่วข้างปีข้าวคั่วข้าวคั่วใหม่ๆนี่ล่ะนี่เพิ่งอ้วนเพิ่งคั่วครับนี่ เนี่ยครับ แล้วแล้วพี่น้องแล้วแล้ว บัดที่นี่ก็ เอากลับขึ้นครับกลับขึ้นใส่กระปุกไว้คือเก่า คันสิกินก็จังมาตักเอาบัด เดี๋ยวน้ำเพิ่นสิออกมาเองครับ เพิ่นสิถามว่าคือแห้งแต่น้ำไปไสเพิ่นว่าเดี๋ยวกลับมา หอมครับหอมกินได้เลยครับ นี่ครับ แค่นี้เหรอครับยากบ่พี่น้องบ่เห็นยากอย่างเลย แค่นี้ก็ได้ส้มปลาน้อยย่างแซ่บแล้วครับ แตะไว้ครับ ยามเฮาสิกินเฮาก็ ตักเอาเท่าที่สิกินนะครับตักเอาแล้วๆก็เอาซ้อนแตะไว้คือเก่าจังซี่ล่ะมันจังได้กินโดน เนี่ยครับ เนี่ยครับ ส้มปลาน้อย แล้วเหรอเด้ครับมื้อแลงก็กินได้เลยเด้นี่แล้วเหรอเด้ ผมก็สิมื้อแลงผมจังสิกิน สมพอดีอวยห่วยกำลังแซ่บ เนี่ยครับ ส้มปลาน้อยนะครับแปลงแล้วเรียบร้อยนะครับแปลงแล้วเรียบร้อยโดยการใส่ข้าวคั่ว ใส่ตะไคร่ใส่มะเขือขื่นแล้วก็ใส่พริกนี่คือการแปลงนะครับนี่แปลงแล้วแล้วเขาก็กลับมาแตะไว้หม่องเก่านี่แหละเนี่ยครับ เก็บไว้ในภาชนะแล้วก็ มื้อแลงก็ตักกินครับ ตักเช้าที่ตักกินเด้อครับเด้ออันที่นั่นก็แตะไว้ มันจังได้โดน เอาซ้อนตักกินแล้วก็ ที่เหลือก็เอาไว้ในตู้เย็นมันจังได้โดนเด้อครับเด้อ เป็นระบอบพี่น้องที่ขอมาเป็นยั่งครับ ก็ลองเฮ็ดกินเบิ่งตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่เด้อครับเด้อได้กินของแซ่บแน่นอน สำหรับมื้อนี้ก็ แค่นี้ซะก่อนนะครับเนาะคือสิเข้าใจกันแล้วจังไดคันบ่เข้าใจหยังก็ โทรถามเลยเด้อครับเด้อ พ่อใหญ่อ้วนก็สิบอกเป็นบุคคลบุคคลไป สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ